เผยโฉมหน้ายูทูบเบอร์สาวสวย มียอดซับ 16 ล้าน สูงสุดในประเทศไทย เรียกได้ว่ายังคงมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับยูทูบเบอร์สาวชาวไทยอย่างแป้ง เจ้าของช่องซีบริงโดยล่าสุดเมื่อวันที่ 10 เมษายน เธอก็เพิ่งออกมาโพสต์แสดงความดีใจ และตื้นตันใจ หลังจากที่ช่อง YouTube ของเธอ มีคนกดติดตามทะลุ 16 ล้านแล้วสำหรับช่องซีบริงนั้น ปัจจุบันยังคงครองแชมป์ช่อง YouTube ที่มียอดผู้ติดตามเยอะที่สุดในไทยด้วย ไม่รวมช่อง YouTube ของสื่อสำนักข่าวหรือค่ายเพลง จึงทำให้เธอกลายเป็นยูทูบเบอร์ไทยคนแรก ที่มียอดผู้ติดตามกว่า 16 ล้าน ไปโดยปริยาย รองลงมาก็คือช่องเก๋ไก่สไลเดอร์ 15.7 ล้านซับ และบีเดอะสกา 13.6 ล้านซับ โดยแป้งซีบริงก็ได้โพสต์กล่าวขอบคุณทุกคน ทั้งแฟนคลับและคนรอบข้าง ที่สนับสนุนเธอมาตลอด 8 ปีของการทำช่อง YouTube นี้ อีกทั้งเธอยังบรรยายถึงเส้นทางกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้แบบคร่าวๆ รวมทั้งยังตั้งเป้าสู่ยอดซับ 17 ล้านต่อไปด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ